มือผมก็บ่ได้อยู่แห้งเอานกตากใส่ต้นไม้ไว้
ครับสวัสดีครับพี่น้องมาพบกันในคลิปที่สองนะครับโอ้โหตอนนี้ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ผมมาค่ำเหลือเกินนะครับนกก็เริ่มจะ ไม่อยากจะคูไม่อยากจะอะไรแล้วนะครับก็ สวัสดีครั้งหนึ่งครับเซียนเอกครับผมนะครับก็มาดูนกครับทีนี้ดูนกต่อก่อนอันดับแรก
สวัสดีครับ
นะครับตัวนี้ตัวหลักเลยหรือว่ายังไงตัวไหนตัวหลักเซียนสี่ตัวนี้
ตัวนั้นครับ
ตัวนี้ตัวหลัก
ครับ
อ่าชื่อว่าเจ้า
เจ้าใหญ่ครับ
เจ้าใหญ่
ครับ
นะครับ
ใหญ่ได้เสียงหน่อยเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าใหญ่นี่หมายถึงว่าเรียกตามตัว
ครับ
อ๋อตัวใหญ่แต่ว่าเสียง
เจ้าของเจ้าของเพิ่นผ้าเอื้อนครับ
อ๋อครับ
เรียกเอื้อนน้ำเจ้าของเพิ่น
อันนี้
เจ้าริวครับริวหน่อยครับ
หลิวตันไหม
บอกครับริวหอยที่ในคลิปเสี้ยนอ่อง เสี้ยนสองกระไทยดูดู
อ๋อเป็นหลิวห้อย
ครับ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เจ้าหน่อยครับ หน่อยเสียงกลาง
อืมตัวสุดท้าย
ตัวนี้เจ้าหัวปะทู่ครับ
หัวปลาทู
ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าหัวปลาทู
หัวเป็นคือจังเอเลี่ยนนี่ไหมครับคือจังกันมัน
โอ้
คือจังไก่เป็นจรวดหัวนี่ไหมครับ
ครับครับ อ่าเอาเดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะครับเจ้าใหญ่นะครับเจ้าใหญ่นี่เป็นนก
สองกุกครับ
สองกุกเต็มหรือห้อย
หอยครับ
อ๋อสองห้อยนะคารมเยอะไหมเซียน
คาร่มบางๆครับแต่พอมี
บางๆ
ครับมีขัดมีหนุนเหมือนแต่ว่าแห่งบ่บ่ทีครับ
นะครับ อ๋อมีคารมเยอะอยู่แต่ว่า
บ่ทีครับ
คือไม่ทำบ่อย
ครับ
ถึงเท่าไหร่ขัดเท่าไหร่ขัดกี่คำ
คำเดียวครับ
คำเดียวนะครับคำเดียวแต่ว่าไม่บ่อย
แล้วก็มีอ่างอ่างต้นครับบางเทียอ่างลง
อืม ครับ อ่าโอ้โหครับ
เปิดได้ครับเปิดได้เปิดนั่นเลยครับคุ้นตัวนั้น
นี่ตัวนี้ครับอันนี้คือหลักเลย
ครับ
อ่าโอ้โห
หางบ่หักเทีย
ตัวใหญ่จริงๆครับพี่น้องครับ นกของเจนเอกตัวนี้ นะครับอันนี้คือไซส์ใหญ่เลยนะครับ อ่า แต่ว่าเสียงเล็กใช่ไหม
เสียงกะกะกลางถอยไหมครับกับว่าถึงกับหน่อยครับ
อ๋อครับ เพราะว่าบางทีเสียงคูเป็นแบบนึงนะครับเสียงเรียกอีกแบบนึงก็มีนะนกอ่ะ
เสียงคู่ส่งเถาอยู่ครับแต่ว่าเสียง
อ่า
เสียงเรียกกับ
ต้องฟังเสียงเรียกหรือเสียงคันโยนครับนกมันจะเป็น หลักๆของมันเลยนะครับ อืมอู้ เอาแล้วครับเอ้าตัวนั้นเห็นผูกขาด้วยเป็นนก
ตัวนี้เป็นนกลูกครับมันเลี้ยงแต่น้อยแต่ก็ต่อได้ทั้งพะเนียดทั้งอ่าดินครับ
อ๋อ อ๋อเอาลงดินก็ได้แต่ว่าเป็นนกป่าลอยเนาะ
ครับ เป็นมาเลยครับ
อ๋อเป็นนกมาเล
<laughs> ครับแต่ก็ นกต้องหาวๆอีหลีนกป่าต้องหาวๆอีหลีค่อยสิเหยียบครับ
เออเดี๋ยวจะถามเรื่องนี้อยู่นะครับเนาะ
ครับ
ค่อยว่ากันแต่ว่าสามตัวนี้เป็นนกป่า
ปลาลอยครับ
อ่าผ่านไปนะครับสำหรับเจ้าใหญ่ตัวใหญ่จริงๆนะครับตัวที่สองคือ
ริ้วหน่อยครับ
หลิวเล็กนะครับอ่าทำไมคอเป็นแบบนี้เซียน
กระปูดครับ
โอ้กำลังจะถามว่าเหยี่ยวหรืออะไรเข้าหรือเปล่า
กระปูดครับ
นะครับแสดงว่า กระปูดเข้าเป็นไงอาการ บาดเลยใช่ไหมนี่เป็นแผลเลยใช่ไหมเซียน
อาการ ฉีกเลยครับ
เนาะ
ครับ
น่าจะฉีกแล้วครับอย่างนี้คือขนคอหายเลยครับพี่น้องครับ นี่ อ่าสำหรับ เจ้า ริวเนาะดูครับดู
กลับไปเรียนได้กลับไปเรียนเที่ยนึงก็เรียนคือเก่าครับ
อืมพักนานไหมเซียน
ถือว่า ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ
อืม
เกตออกผมกลับไปใส่เลย <laughs> ครับ
ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ดีครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับบางตัวก็คือแบบจะกลัวจะอะไรเลย
มันถืกดูเลยไหมครับอาจารย์
โอ้
ถืกทั้งแหลวทั้งกระปูดถืกทุกอย่างครับ
อ่า ครับ
ทั้งกะเบ้า
มันจะหมานพวกนี้เนาะ <laughs> บางส่วน
มันครับเผื่อบ่ได้บ่รู้เป็นหยังตัวอื่นบ่เป็นเด้อครับแต่ว่ากับเกียเกียสิ
อื ม ครับ
ของพวกนี้สิ
หันขึ้นปุ๊บนี่เป็นแบบบินวนบินกวนเลยใช่ไหมเซียน
แม่นครับสิสิระวังยากครับนกตัวนี้เพราะว่าตัวห่วงผมจำผมระวังยาก
อ่า อืมครับครับครับ
ครับเป็นนกคารมครับคารมจัดอีหลี
อืม อืม ครับก็ลายคอก็พังไม่เป็นไรครับขอให้มันเล่นได้นะครับ
เล่นได้ครับ
อ่าตัวนี้อีกหนึ่งตัว นะครับเอาตัวนี้ นะครับตัวที่สามนะครับ
ตัวนี้เป็นเชลยของเจ้าใหญ่ครับแต่ว่าผม้
โอ
ผมซื้อผมซื้อตัวนั้นมาก่อนผมค่อยซื้อตัวนี้กลับมา ซื้อมานำกัน
หมายถึงว่าต่อได้ไหมตัวนี้
ตัวนี้ต่อได้ครับแต่ว่าตอนนั้นตัวนี้อยู่นำเจ้าของเก่าเขาเขาต่อได้ตัวนี้ครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นนกเจ้าของเดียวกันทั้งคู่เลยตัวนี้เป็นนกต่อตัวนี้ได้
ครับ ครับ
นะครับขึ้นมา ก็เลยเอามาทั้งคู่เลยทั้งตัวที่ต่อได้แล้วก็นกเฉลย
ครับ
อ่าตัวนี้กี่กุกเนี่ยเซียน
กุกเดียวครับ
นกหนึ่งกุกนะครับ ถือว่าสุดยอดไหมตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นนก เป็นนกเรียกนาไหมครับ เป็นนกแบบบ่ค่อยขันโยนไหมครับ
อืม
ได้ยินเสียงนกป่าคือเรียกอย่างเดียว
คารมเยอะไหม
คารมก็พอมีครับก็บ่บ่หลายครับแต่ว่าเป็นนกจันทร์ไหมครับนกเร็ว
พอมีเนาะ อ๋อ เป็นนกเร็ว
ครับ
ก็ตีซะเป็นนกโล่ง
ครับ
อ่าแต่ว่าเร็วมันก็ทดแทนกันได้
ก็มีขัดมีหนุนก็บางโดนๆจั่งได้ยินครับสาวหนึ่งสิได้ยินอยู่บางเทื่อเดียว
อ่า ครับก็ถือว่าเป็นนกโล่งอะไร
มี
เพราะว่ามันไม่ใช่คารมแบบ อาชีพเนาะมันไม่ใช่นกคารม
ครับครับ
อาชีพนะครับ
ถ้านกคารมอีหลีก็มีสองตัวนี้แหละครับ
อ่าที่จัดจ้านในย่านนี้
ครับในใน
นะครับ
ในอยู่นี่
อืม นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือเฉลยเจ้าใหญ่นะครับ
ครับนกภูเขา
โอ้เป็นสายภูใช่ไหม
ครับภูหมดครับสามตัวนี้
อืมครับทางภูเก้าเนาะ
ครับ
อ่า นี่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นนกประมาณ โซนกลางๆนะครับนกโซนกลาง นะครับเจ้าหลิวนะจะเป็นนกตัวเล็ก
ครับ
นะครับ นะส่วนเจ้าใหญ่นี่ตัวใหญ่จริง
ครับ <laughs> ที่เสียงน้อยกว่าหมู่
ครับอืม นี่ครับ เสียงเล็กโอ้แต่ว่าเสียงหองดี นก
ครับ
นะครับ อืม อ่า มันเก่าเกมแล้วนะครับเป็นธรรมดา
อยู่กับผมก็
นะครับเอ้า ตัวสุดท้ายเป็นนกอะไรนะเซียน
มาเลครับมาเลร้อยครับ
เป็นนกมาเลร้อยตัวเนี้ย
ครับ
ยังไงนะลองเล่าให้ฟังถ้านกป่าไม่คึกอะไรยังไงนะ
ถ้านกป่าบ่ห้าวบ่ดุบ่กล้าก็บ่กล้าครับบ่กล้าเหยียบเพราะว่าเลาสิบ่ค่อยได้นกเพนียดแต่ว่าเอาขึ้นเพนียดแกสิเล่นเล่นปกติครับ
อ่า
แล้วเวลาแก แกอ่ามีคารมปล่อยคารมออกมานี่มันมันสิมันสิเร็วไหมครับ มันสิทั่งมันสิแรง
คำว่านกที่ไม่กล้าเข้านี่หมายถึงนกแบบไหนนกนกนกที่อยู่ในอ่าที่ลงดินหรือว่านกอยู่ในพะเนียด
พะเนียดครับ
อ๋อนกป่าที่จะเข้าพะเนียดตอนที่เขาเข้าพะเนียดนี่
ครับ
นกป่าจะไม่ค่อยกล้า
ครับ
ถ้าเขาปล่อยคารมออกมา
บินเข้าไปก็บ่โดนครับ บินออกมาเลย
อ๋อพอมันจัดจริงๆเร็วด้วยใช่ไหมเซียน
เร็วครับ
แนะนำให้สายมาเลร้อยแนะนำให้หามาทำเป็นนกต่อพะเนียดไหม
บ่ บ่ครับบ่เหมาะครับบ่บ่เหมาะเลยเพราะว่าผมบ่หมานแหมส่วนมากได้ก็ได้แต่กับดินแหมครับ
อืม อ๋อจะได้เป็นนกเชลยที่
ต่อดิน
มาจากต่อดิน
ครับ
นะครับอืมนะครับ
แต่ผมบ่แนะนำเพราะว่ามัน
เอา
มัน ผมบ่เห็นมันนั่น
มันถ่างนกเกินไปเอาง่ายๆเนาะ
แม่นครับแม่นบ้านเราก็สิว่ามันทั่งนกโพด
อ่า
ครับ
ครับ
ผมไปต่อให้ผู้เฒ่าเบิ่งเพิ่นบอกผมปล่อยหนีเดะ
ฮะ
ปล่อยหนีโลดนกจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้เลย
โอ
ครับ ผู้เฒ่าบางคนที่เพิ่นเล่นนกพะเนียดน่ะครับ
้ ครับ
เพิ่นก็ว่าผมก็เลยว่า อั่น นกมันบ่แม่นนกเล่นพะเนียดผมก็ว่าจั่งซี้นกนกมาต่อดิน
อ่า อ๋อเสือรุ่นเก่าเห็นขันเห็นเรียกปุ๊บนี่
ครับ
บอกปล่อยทิ้งเลย
ครับ มันเฮ็ดแรงโพดมันบ่ได้นกนำเขาดอกเพิ่นว่า ก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะครับ
<laughs> เออครับ
มันก็เฮ็ดแรงอีหลีบ่มีบ่ล้มผ่อนเลย
อ่าแล้วทีนี้ผมค้างไว้เรื่องหนึ่งเรื่องของเซียนเอกที่ไม่เชื่อก็คือที่ว่าอะไรนะที่ว่าใบไม้ที่มันพลิกใช่ไหม
ครับ ครับ
เหมือนเหมือนช่างช่างที่ท่านทั้งตัดทั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็เหยียบเหมือนกันใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ก็เหยียบครับ
คืออันนี้ผมค้างไว้ว่าจะเล่าให้ฟังก็คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับเรื่องของใบไม้นี่ก็คือเซียนรุ่นเก่านี่เอาง่ายๆว่าความละเอียดเซียนความละเอียดของเซียนรุ่นเก่าจะดีกว่าของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะเวลาท่านจะใส่นกหรือว่าท่านจะไปต่อนกอะไรยังไงเนี่ยท่านจะต้องก่อนจะออกบ้านคือทุกอย่างให้เรียบร้อยทุกกระเบียดนิ้วเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นนะครับการพางพะเนียดการแต่งคอนวางพะเนียด
ครับ
นั่นแหละครับนะท่านถึงได้ยึดตรงนั้นมาเลยว่าใบไม้ห้ามกลับด้านใช่ไหมครับอ่านั่นคือสิ่งที่เซียนรุ่นเก่าท่านได้บอกมาคือก็คืออยากให้เราแบบว่าทำให้มันเนียนนั่นแหละ
ครับ ครับ
อ่าทำให้มันดีทำให้มันเนียนแบบว่าดูแล้วก็คือพลางให้มันเนียนแล้วนกป่าก็จะลดความตกใจลง
แม่นครับ
นะครับอ่าแต่ที่เซียนเอกบอกว่าอ่าท่านอ่าอีกสองท่านที่ไปเติมทั้งทั้งตัดทั้งแต่งใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อ่าคือถ้านกมันจะเหยียบนี่คือเอาง่ายๆเซียนเอกถ้านกมันจะเหยียบนี่มันไม่อยู่อยู่แล้วนกอ่ะ
ครับ
ถึงไม่ขันก็เหยียบใช่ไหม
<chuckles> ครับ
อ่าถึงนกไม่ขันนี่คือนกมันบินเข้าไปรวบปุ๊บนี่เห็นปุ๊บมันเหยียบเลย
ครับ
แต่ท่านทำตรงนั้นที่ท่านนะคือหนึ่งความละเอียดของเซียนรุ่นเก่าที่ได้บอกเราไว้ว่า
ครับ
ต้องทำแบบนี้แบบนั้นนะ
ครับ
อ่าถ้าเกิดไปเจอนกที่เหนียวเหนียวนี่มันก็จะเพิ่มความระแวงเข้าไปนั่นเอง
อืม ครับผม
เนาะอ่ามันจะเพิ่มความระแวงก็คือใบไม้เนี่ยจริงๆใบไม้ถ้าอยู่บนต้นเนี่ยคือบางคือมันผิดธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราขึ้นมาเนี่ยบางทีนี่แค่มันตั้งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ผิด ผิดธรรมชาติแล้วนะครับถ้าเอาความแบบเซียนรุ่นเก่าพูดนะแต่ใบไม้บางต้นคือมัน
ครับ ครับ
มันแบบลาบไปอย่างนี้ใช่ไหมแบบเป็นแบบเงี้ยพอเราไปตั้งพะเนียดอย่างนี้ก็แค่เนี้ยมันก็ถือว่ามันมันผิดมันผิดธรรมชาติแล้ว ถ้าเอาแบบความของเซียนรุ่นเก่าพูดมานะครับ
ครับ
ตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือเล่าให้พี่น้องฟังด้วยนะครับ ว่าทำไมเซียนรุ่นเก่าว่าอย่าให้ใบไม้มันมันพลิกด้านในออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ที่เซียนเอกก็ไม่เชื่อเพราะว่าขนาดตัดออกก็ยังเหยียบอยู่อย่างเงี้ย
ที่แรกผมก็ผมก็เฮ็ดอยู่บัดนี้
อ่า
ทีมงานว่าโอ้มาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้ลางคนว่าอั่น
เออนั่นแหละครับ
เอาตลับเมตรกับอันน้ำเที่ยงไปให้เลาในเปียงว่าซั่น
<laughs> อันนี้แซวกันเล่นขำๆเนาะ
แซวกันเล่นครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่านกที่เป็นนกอ่ามาเลร้อยนะครับเซียนเอกก็ไม่ค่อยแนะนำ
บ่บ่แนะนำครับสำหรับผมแต่ว่าของตัวอื่นผมก็บ่รู้อาจจะได้แต่ว่าสำหรับผมเล่นตัวนี้
ครับ
ผมว่ามันก็ฟังดีอยู่แต่ว่ามัน
อ่า
ผมบ่ได้นกแหม
มันสไตล์เดียวเลยเหรอมันไม่มีเบาไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
บ่ครับใส่เลยครับแบบ
ต้นไหนต้นนั้น
ครับรั่ว
สไตล์เดียวเลย
รั่วเลยครับ
นกตัวไหนเข้าก็เล่นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่มีแบบว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นแบบนั้นแบบนั้นตัวนี้แบบนี้ใช่ไหม
ครับ หนุนเทื่อละสามเทื่อละสี่พู้นแหล้ว จักแม่นมึงคู่รึมึงหนุนพู้นแหล้วใส่อู้ย
<laughs> ครับผม อ่ะอันนี้ก็อ่ามาดูนะครับนกหลักๆของ อ่า เซนิกเดี๋ยวไปดู อีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าเพิ่งได้มาแล้ว อ่าตัวล่าสุด
ครับ
เฉลยตัวไหนเฉลยเจ้าใหญ่เหรอ
เฉลยใหญ่ๆครับ
โอ้เฉลยเจ้าใหญ่
ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวไปดูครับที่ว่าเป็นเทพนมด้วยนะครับเป็นนกสายภูด้วยนะครับครับก็ ทีนี้มาดูทีเด็ดนะครับของ อ่าเซียนเอกนะครับผมนี่ตัวนี้ก็คือล่าสุดเนาะเซียนเนาะ
ครับ
อ่าเป็นนกเสียงใหญ่ นะครับเป็นนกอ่าแถวแถวภูเก้า
ครับ
นะครับ
ตีนภูเลยครับ
เออ ครับนี่เดี๋ยวจะดิ้นหรือเปล่าประมาณเท่าไหร่นะอายุ กงนะตอนนี้วันนี้
ประมาณ แปดเก้ามื้อครับ
อืมแปดเก้าวันนะครับ อืม นี่ โอ้เนี่ยครับนกภูเก้าก็จะตัวไม่ใหญ่นะครับนกภูเก้าผมก็เห็นหลายๆตัวอยู่ของ
ครับ
ที่ผมไปอ่า ไปต่อแล้วก็ ของอาจารย์ยันน่ะนะครับอาจารย์ยันที่ผมไปไปหาท่านนะนะเอาทีนี้เปิดได้หน่อย นะครับอาจจะนั่นนิดนึงนะครับ นะมาดูตัวนะครับอันนี้คือ คู่เดียวแล้วเหลือเซียน
คู่ครับ คู่ใส่นกกระจอก
โอ้ โอ้ขึ้นเร็วมากนะครับ เออเนี่ย อืม ครับดูขนสนับปีกนี้ยังเป็นรอยนั่นอยู่เลยครับเนี่ยยังพลิกอ่ารอย
รอยพะเนียดอยู่ครับ
อ่าสนับปีกกลับขึ้นมานะครับ อ่า
นกกระจอกมากินอันนี้เพิ่น
หวงใช่ไหมอ่า
ครับคู่ครับ คู่บัดนี้ ไล่กระดิกผมก็เลยเหลียวเบิ่งไล่กระดิกกระดิกขึ้นกระดิกขึ้นก็ยกเลยครับทีนี้
อืม
ผมก็ตกใจอ้าวพอดีได้มาแทนตัวผมขาย
ครับ ถูกตัวอยู่เนาะทีนี้ได้ยินเสียงแล้ว
ถูกครับ เพราะว่าอั่นเซียนยาเพิ่นว่าอั่น
อ่า
พ่อเฒ่าเพิ่นก็วนต่อหลายเที่ยวแล้วครับ
เดี๋ยวทีนี้มันหายทีนี้
ผมก็เลยเพิ่นเลยบอกผมไปใส่
เสียงหายใช่ไหม ครับอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดมีพื้นคนพื้นที่นั้นเราก็เช็คได้ว่ามันยังขันอยู่ไหมอ่ายังยังมีเสียงขันอยู่ไหมอย่างเช่นตัวนี้เสียงใหญ่นี่เสียงใหญ่ยังอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อันนี้เฝ้าหมดซุคน <laughs>
อ๋อครับอันนี้เห็นเห็นตอนลงเลยใช่ไหมเซียน
เห็นครับ เห็นสามคน
อืม ครับ
ตอนมันลงเพราะผมใส่ไว้แบบแบบแจ้งๆครับ
ครับ
ผมบ่ใส่ทึบ สองหน้าผมขึ้นจอมเลย
อ๋อ ครับเออนี่แหละอ๋อเซียนเอกนี่ใช้พะเนียดสองชานใช่ไหม
ครับทั้งเถียนทั้งสองชานครับ
ครับ อืมครับอ่าอันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับในนกที่ถือว่าขึ้นเร็วแหละอันดับคืออันดับแรกสายต่อคือถือว่าขึ้นเร็วมาก
ครับขึ้นเร็วครับ
นะครับส่วนจะเป็นเทพนนท์ก็พูดถึงเรื่องนกมงคลไปแล้ว
ครับ
นะครับทีนี้เทคนิคตามที่ไปเล่นมาเนี่ยคือพะเนียดเถนกับสองชานนี่เทคนิคประทับใจอะไรที่สุดเลย
ผมประทับใจสองชานครับ <laughs>
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าก็นกกระปูดก็ติดของผมดู๋ นกก็บ่ตายแหมครับ
อื
ก็ ก็โดนก่อน
มครับ
แต่ว่าเถนนี่นกผมตายสองตัวแล้ว
อ่า
ครับ ก็โดน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เวลา เวลา เวลานกมัน <coughs> มันดู๋เนาะครับ เวลามันเข้าไปตี
อ่า
โอกาสสูงครับที่สิบ่พลาด แต่เถนนี่เวลานกเข้าตีข้างบนนะครับก็สิลั่นถิ้มซื่อซื่ออันนี้ของผมก็ถูกดู๋
หมายถึงว่าอ๋อตีกงพะเนียดเหรอ
แม่นครับ
อ๋อครับเพราะว่า <coughs> เทนี่คือคันฟาดเนี่ยคันตบมันจะอยู่กับ
ครับ
แม่พะเนียดเนาะ
มันมันอยู่ไกลครับ
ครับแล้วเหยี่ยวก็ไม่ได้เข้าตรงนั้นด้วย
ครับ
เหยี่ยวเวลาเข้ามันเข้ากรงพะเนียดเลย
ครับมันก็บินออกมาจี้เลย
ครับผมอ่ะก็ถือว่าวันนี้ก็นะครับมาดูทั้งนกต่อนะครับของถือว่าเป็นเซียนมือใหม่แหละครับพี่น้องครับอ่าแต่ถ้าแบบถามนะโอ้เสียดายนะอยู่กับตานะก็เซียนเอกก็ยังไม่ได้เล่นเต็มที่ถ้าเล่นเต็มที่ตั้งแต่ตาอยู่เนี่ยผมว่าได้รับสูตร
ครับ <chuckles> ตาก็เสียไปสามปีแล้วครับ ตา ตา ตาเสียแล้วผมก็เลย เพิ่นเลยถิ้มนกตัวหนึ่งไว้ให้ผม
อ๋อเลยสร้างแรงบันดาลใจทีนี้อยากต่ออยากใช่ไหม
ผมก็เลยลองเอาไปต่อเบิ่ง
อ่าครับก็ตาก็ทิ้งไว้ให้ตัวหนึ่งเนาะครับเป็นจุดประกายนะครับเอาละพี่น้องครับพอดีแบตหมด
ครับ
<laughs> ครับต้องขอไปจริงๆนะครับก็ยังไงก็ถือว่าเรามาได้ความคิดนะครับของเซียนมือใหม่ด้วย
ครับผม
นะครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะมีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะครับนี่แหละก็เป็นธรรมดาเดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าเซียนเอกน่าจะได้รู้จักอะไรมากกว่านี้
ครับ
นะครับเพราะว่าประสบการณ์เพิ่งประมาณสามปีหลักๆเนาะที่เล่นมาเนาะแบบเล่นแบบเต็มตัว
ครับ ครับประมาณนั้นล่ะครับ ครับ
นะครับคงอาจจะได้เรียนรู้อะไรไปมากกว่านี้หนึ่งละที่เรียนรู้ก็คือเรื่องของบ่อแต่ก่อนไม่เคยเชื่อใช่ไหมเซียน
ครับ บ่ครับ ผมคิดว่าเป็นนำตัว
อ่าคิดว่าเป็นกับตัวนก
ครับ
ตอนนี้ก็คือให้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะเชื่อเรื่องบ่อ
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมเอาล่ะยังไงเดี๋ยวเซียนเอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองว่าเป็นอย่างไรนกเป็นอย่างไรครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากมือใหม่นะครับดูแนวคิดของเซียนเอกแล้วก็ยังไงเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์หวังว่าคงจะได้เจออะไรอีกมากมายนะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแรงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยตลอดท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับเซียนเอกนะครับไปก่อนครับเซียนเอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม